ช่วงแรกของการให้นมอ่ะมันลำบากมากเลยพอน้องกินนมเสร็จแล้วเขาร้องไห้ มันไม่ใช่แค่ว่านมไม่พอ มันมีปัจจัยอย่างอื่น
ค่ะ
อุ้มนานๆท่าเดียวมันก็แบบ
มันเมื่อย มันเมื่อยเราด้วย
<laughs>
ที่พาดลงมาแบบนี้ พอขาเขาเริ่มตก น่ะ
อ่า
อะไรถอนหายใจ
ถอนหายใจ
<chuckles>
<laughs> ฮัลโหล สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาอยู่กับคุณบีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพจนมแม่แฮปปี้ คือมีคนชอบแซวบอกโอ้ยฮอนด้านะ ให้นมลูกแฝดได้ยังไงเก่งมาก บอกเลยนี่
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ <chuckles> ขอบคุณมาก
คุณบีคลายความรู้ให้ค่ะเพราะว่าช่วงแรกของการให้นมอ่ะมันลำบากมากเลย ตอนนั้นเราเจอกันน้องเพิ่งสองเดือนค่ะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้น้องหกเดือนแล้ว
ใช่ๆจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่จะมาเจออะคุณแม่ Honda เป็นคนที่คือถ้าพื้นฐานเป็นนักกีฬานะ ส่วนมากใจสู้อยู่แล้ว <chuckles>
คุณบีอธิบายบอกว่าความจริงแล้วอ่ะพอน้องกินนมเสร็จแล้วเขาร้องไห้ มันไม่ใช่แค่ว่านมไม่พอ มันมีปัจจัยอย่างอื่นเช่นลมในท้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ลมในท้องหรือว่าเนี่ยผ้าอ้อมเปียกหรือว่าแม้กระทั่งที่บอกว่ากินอิ่มแล้วอะไรแล้วทำไมไม่นอน พวกเรายังก่อนนอนเรายังดูทีวีอ่านหนังสือกดโทรศัพท์เด็กก็ยังไม่สามารถนอนได้ดังนั้นเขาก็ร้องจ๊ากจ๊ากบุคคลเดียวที่เหมือนกันมาช่วยสนองเด็กทารกในช่วงเวลานั้นได้ก็คือแม่
อืมจริง นอกจากอันนี้อีกอันนึงที่มีประโยชน์มากจากการที่เรียนกับคุณบีแล้วก็ได้เจอคือท่าอุ้ม อุ้มนานๆท่าเดียวมันก็แบบ
มันเมื่อย มันเมื่อยเราด้วยแล้ว
<laughs> ใช่
และอาจจะเป็นท่าที่ยังไม่ใช่ ถ้าเป็นท่านี้เขายังไม่ชอบ เราก็ต้องเปลี่ยนหมุน
วันนั้นคุณบีสอนท่าอุ้ม ที่ถ้าเกิดเขาร้องไห้
อืม
เรามีท่านี้เป็นเครื่องมือที่อะไร
ค่ะ
Tiger on the Tree นะคะใช่ไหมอ่านี่ถ้าเป็นยังไงนะคะไหนสาธิต
ใช่ใช่ค่ะ ก็เดิมทีที่ ที่ป้าหมอจะใช้อะ จะใช้คำว่า เอ่อ ท่าซูเปอร์แมนอะ
โอ้ท่าซูเปอร์แมน
ใช่ไหมคะ ว่าซูเปอร์แมนก็จะเป็นท่านี้ ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นท่าแบบนี้
อ๋อ
แต่ซึ่งเด็กบางคนน่ะเหยียดขามาก เขาอยากจะขดตัว เด็กเล็กๆก็จะอยากขดมากกว่า เราก็เลยเป็นท่า Tiger on the Tree ก็จะเป็นท่าที่พาดลงมาแบบนี้
อย่างนี้
ซึ่ง ใช่ หน้ากับแก้ม แล้วก็คอ แล้วก็อก ก็จะมาอยู่ที่แขนเราตรงนี้พอดีเลย เอ่อ ถ้าตอนที่เบบีเล็กๆอ่ะ เราก็จะคุ้นกับเป็นท่า ท่าหงายเนาะ
ใช
แล้วเราก็จะจับที่ก้นเนาะ
่
พอเราทำแบบนี้ปั๊บอ่ะพอขาเขาเริ่ม
คุณบีต้องขยับเข้ามา
พอขาเขาเริ่มตก น่ะ
อ่า
เห็นไหมคะ พอขาเขาเริ่มตกเขาไม่ชอบ แต่ถ้าหากคุณ เอ่อ คุณยายหรือคุณย่าที่อุ้มมือโปรๆ เขามักจะอุ้มให้เข้าตัวแบบนี้นิดนึง มันก็เลยมีความเป็นเหมือนกับตัว L ตรงนี้หน่อยนึง คือให้เหมือนกับเข่าเขายกขึ้นมาหน่อยนึง ถ้าเป็นท่าเนี้ยได้ พอมาเป็นท่าเนี้ยโอเค ซึ่งพ่อแม่มือใหม่เวลาเราอุ้มเราจะ เราจะกลัวแต่หัว เราก็เลยยกไว้อย่างนี้ แล้วก็มือก็จับที่ก้น และขาก็คือ
ไม่ออกเขาก็จะ
ชี้ๆเรียวๆลงไป
แอนเลยทันที
ค่ะค่ะ เนี่ยขาเขาจะ อะไรจ้า ทำไมทำตาซึ้ง
<laughs> ยิ้ม ด้วยอ่ะ
จะมีท่าอีกท่าหนึ่งคือท่า car seat
ค่าคาซีท
<laughs> ท่า car seat ก็คือเป็นท่าจริงๆแล้วทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วอ่าท่า
โอ้โห
car seat ก็จะเป็นท่าที่เหมือนกับนั่งอยู่ในคา
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้เขาชอบ
สังเกตไหมคะ สังเกตไหมคะว่า car seat น่ะ พอจับลูกนั่งไปปุ๊บเฮ้ยทำไมเหมือนกระตกลงไปในหลุม
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก้นมันจะลึกๆคือสรีระเนี่ยผู้ที่เขาพัฒนาสินค้าเขาศึกษามาแล้วว่าการที่ให้ลูกเนี่ยหลังตรงแต่ว่าเข่ายกขึ้นมาแบบนี้เขาสบายพอเราหาหามุมที่เขาชอบปั๊บเขาก็จะเงียบอ่าเขาก็จะแบบหยุดดิ้นเห็นไหมคะ
อ่า แฮปปี้อ่า
อย่างเนี้ยถ้าแบบว่าอยู่ท่านี้เอ๊ะตะกี้ก็ดีอยู่ถ้าเขาเอ๊ะเราก็แค่เปลี่ยน
เปลี่ยนท่า
ใช่ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆปรับไป
เหมือนเราเนอะเรายังอยากท่าโน้นท่านี้เลยแล้วก็สลับไป
ใช่เราก็นั่งๆแล้วเราก็อืม อืมอะไรถอนหายใจ <laughs> อ่า
อืม ถอนหายใจ อ๋ออีกเรื่องหนึ่งที่เป็น สิ่งที่แบบขัดแย้งมากเลยคือตัว Honda เองเนี่ย Honda ก็อ่านไปนู่นอ่านนี่เยอะแยะใช่ไหมคะบางคนก็บอกว่าอาหารเนี่ยมีผล
ค่ะ อืม อืม
กับการให้นมแม่อันนั้นก็บอกว่าโอ๊ยกินไปเลย
อืม คือจริงๆแล้วมันก็เหมือนกัน เราก็คือฟังเสียงร่างกายตัวเองวันนี้อยากทานอ่ะโอ้ยอยากทานก็ทานแล้วเสร็จแล้วเราดูว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไหมเช่นน้องงอแงหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะนมเราทำไมมันปวดๆเป็นก้อนๆหรือว่าอยู่ดีๆปั๊มไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมี factor อะไรบางอย่างที่มัน change เพราะว่าอย่าว่าแต่ เรากับแม่อีกคนเลยเอาแค่นมเราข้างซ้ายข้างขวามันยังออกไม่เท่ากันเลย
อ่ะจริงๆเอาไม่เท่ากันจริง
ใช่ไหมคะ โอเคอย่างมื้อนี้ปั๊มสองข้างออกไม่เท่ากันหรือว่ามื้อนี้และมื้อหน้าปั๊มบางทีก็ไม่เท่ากันก็งงว่าเอ๊ะ
จริงค่ะ
ทั้งๆที่เวลาเราเป๊ะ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 แล้วทำไม production มันขึ้นขึ้นลงลงดังนั้นคือมันมี
ขึ้นขึ้นอืม
factor อยู่ตลอดค่ะแต่สุดท้ายแล้วคือถ้าเรารู้ว่าเอ้ย กินไปแล้วเอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรถือว่าผ่านแต่ถ้ากินไปปั๊บแล้วแบบโอ้ทำไมปวดเต้าตั้งแต่กินวันนั้นแล้วมันปวดปวดแล้วนมก็ลดลงหรืออะไรแบบนี้วิธีแก้คือเอาลูกมาเข้าเต้าเยอะๆบีบมือนวดคลึงเยอะๆแล้วก็แค่เข้าใจว่าร่างกายของเราตอนนั้นอาจจะยังไม่พร้อมกับ
อืม
ความข้นๆความมันๆ ค่ะสมมุติว่าถ้าเป็นท่าให้นมปกติก่อนดีกว่า
อืม
เช่นอ่ะเวลาเข้าแบบนี้สักพักหนึ่งลูกเริ่มกินแล้วทำท่าฮึดฮัดฮึดฮัดเราหมุนก้นเขาแทนที่ว่าจะวางราบเหมือนเดิมเราจะหมุนให้ลงมานิดนึงแต่ปากเขายังจุ๊บอยู่ พอปากเขาจุ๊บอยู่ปั๊บเขาก็จะอยู่ในท่านี้
อื ม
<laughs> สมมติหน่อยลูกสมมติหน่อย
สมมติหน่อยสมมติหน่อย
ให้ให้เนี่ยทำเป็นเข้าเต้าแล้วกอดไว้แล้วก็เอนหลังเขาก็จะกินอยู่ในท่านี้ที่สงบ
อ่า
เพราะว่า
คือไปเขานั่งด้วย
เขาเขานั่งอยู่ที่ตักเรานะคะ
ใช่
แล้วก็จะอยู่ท่านี้ปากก็จะจุ๊บอยู่ที่เต้าแล้วแกนลำตัวเขาจะตั้งแล้วพอเขาตั้งเนี่ยบางจังหวะที่เขากินไปเขาจะเดินไปได้
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณบีที่มาอธิบายให้ฮอนด้าฟังอีกรอบนึงก็มาเยี่ยมน้องๆด้
ค่ะ
ย
ใช่ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันก็หลายเดือนเนาะ
หลายเดือนแล้วเนาะใช่ค่ะ
ก็เก่งมากก็สามารถแบบ
ก็คุณบีมาให้เขาเรียก
เรียนแล้วก็ปรับตัว
ให้ข้อมูลให้ความรู้ไว้ค่ะ
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นนะจะสับสนมากเลยพอมี
<chuckles>
tools เยอะๆปุ๊บ เราก็มีเหมือน option ที่เราจะสามารถหยิบยื่นมาใช้ได้ ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ไหมครับคนเก่ง
ผมก็เลยเป็นเด็กอารมณ์ดีเลยครับตอนนี้เนี่ยนะ นมแม่ happy จริงๆค่ะ ได้
ค่ะ
เด็กๆได้กินนมแม่นี่ นอกจากเด็ก happy แล้วคุณแม่ก็ happy อ่ะ เรารู้สึกแบบมันเป็น
อืม ๆ
connection ที่เรามีกับเขาจริงๆอ่ะ เนอะ โอเคค่ะและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ตอนหน้าเนอะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะคุณบีขอบคุณนะคะ
ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ติดตามเพจคุณบีนะคะ แล้วก็
โอเค
เป็นกูรูจริงๆด้านการให้นม
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
ถ้าไม่มีคุณบีนี่ฮอนด้าไม่มีถึงทุกวันนี้ที่ให้นมเด็กได้ขนาดนี้จริงๆ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครนะคะที่อยากติดตามเรื่องราวจากครอบครัวเรา Mama Honda และเด็กแฝด ที เอ็น ที กดติดตามเราได้เลยนะคะที่ Facebook Fanpage ของเราแล้วก็ที่ YouTube ด้วย ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ